พัด กำให้มันทีละเล็กละน้อยลูก เนี่ย หว่านให้มันนู่น ไปไกลๆ นู่น มาหว่านอะไรตรงนี้อ่ะ
เด็กหว่านไม่เก่งหรอก หว่านได้แค่นี้แหละ หว่านไม่ไกลมากหรอก
พอก่อน พอก่อน หว่านไม่ถึงน่ะ อาหารมันไม่โดน
เอาได้แล้ว ใครหว่านตรงนั้นน่ะ
ไหน แม่นี่แหละ
เอา หว่านก็ไม่เก่ง หว่านที่ไหนจะให้ปลากินได้ ปลาเดิน